เลี้ยงไก่ไข่สำหรับมือใหม่นะครับ ไก่ มาถึงบ้านเราวันแรกต้องเตรียมอะไรให้น้องบ้างนะครับ มาวันแรกนะครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย นอกจากน้ำครับ เพราะว่าไก่มันเดินทางมาไกลครับ ไม่รู้เราเราสั่งจากฟาร์มไหนมาก็แล้วแต่ไก่อาจจะเจอมรสุมอย่างเช่นอากาศร้อนฝนตก แล้วก็เดินทางมาระหว่างอยู่บนรถนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมน้ำให้เขากินก่อนเลย เขาเขาอดข้าวมาอดน้ำมาหาน้ำให้เขากินก่อนครับ อย่าพึ่งให้อาหารนะครับ หลังจากไก่มาถึงแล้วนะ มาแรกๆไก่จะยังไม่เชื่องเท่านี้ แต่ยังไม่เข้าหาคน ไก่จะตื่นคนมากๆนะครับ เพราะว่ามันเขาเกิดอาการเครียดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นหาน้ำให้เขากินก่อน แล้วรั้วที่ดีต้องเตรียมไว้ให้เขาแล้วนะครับ สอง ที่นอนครับ ที่นอน ไก่ จะนอนบนที่สูงนะครับ จะไม่นอนพื้นนะ ไก่ไข่จะนอนบนที่สูง และรังไข่ต้องเตรียมไว้นะครับ รังไข่ต้องเตรียมไว้ มาช่วงแรกไก่จะยังไม่ไข่หรอกนะครับ เพราะว่าไก่อะยังสาวอยู่นะครับ ยังมาใหม่นะครับ ฟาร์มบอกว่าไก่พร้อมไข่ก็จริง แต่ยังไม่ไข่เลยทันทีหลังจากที่มาส่งเราแล้ว เราต้องเลี้ยงระยะหนึ่ง อยากรู้ว่านานแค่ไหน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกครับว่านานแค่ไหน นะครับ นานแค่ไหนอยู่กับที่ฟาร์มบอกด้วยนะครับ ว่ากี่สัปดาห์ต้องเลี้ยงอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ เห็นไหม ถ้าไก่ใครมาช่วงเช้านะครับ ให้ทิ้งไว้ครึ่งวัน แล้วค่อยให้อาหาร นะครับ เย็นไก่จะนอนหลังพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะ ถ้าไก่ใครมาช่วงเย็นให้น้ำแล้วปล่อยนอนเลยครับ เช้าค่อยให้อาหารอีกทีนึง นะครับ ไก่สิบตัวให้อาหารประมาณหนึ่งกิโลนะครับ อาหารเนี่ย ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ใครซื้อมายังไงผมไม่รู้ลองดูนะครับ อาจจะให้มากกว่านี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ช่วงแรกอัดไปเลยนะครับ ไก่มาเดินทางมาใหม่นะครับ ไก่เหนื่อยครับ เดินทางมาร้อนหิวครับ ให้กินไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาคุมอาหารเอานะครับใครอยากลดต้นทุนเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรื่องช่วงไอ้ลดต้นทุนเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าต้องให้อาหารอะไรเสริมเข้าไปบ้างนะครับ ถึงจะลดต้นทุนได้ นะครับ แต่อันนี้ผมเลี้ยงไว้แบบผมชอบนะครับ เลี้ยงไว้กินไข่เองดูแลเองนะครับ แบบนี้เนาะ ปกติไก่มาใหม่จะไม่เชื่องแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมมาจุ้งไม่จิกมาเดินเข้าหาคนเห็นไหมครับเนี่ยจับน้องได้นะครับเนี่ยจับได้ครับเนี่ย ถ้าไก่มาใหม่ๆจะจับแบบนี้ไม่ได้นะครับ ไก่จะหนีคนจะตื่นมาก จะตื่นมากๆเลยนะครับ นะครับ บางฟาร์มส่งกลางคืนเพราะไก่ผมได้รับมาตอนกลางคืน ไก่ผมรับมาสามทุ่มนะ ผมไม่ทำอะไรเลยครับ มาถึงผมให้น้ำแล้วผมให้นอนเลยนะครับ เช้าผมให้อาหาร แล้วหลังจากนั้นเราก็ ให้ไก่ปรับตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเดินทางมานะ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ไก่มาแรกๆใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูว่าไก่ลักษณะแบบไหนที่มันพร้อมไข่นะครับ เลี้ยงนานแค่ไหนถึงจะไข่ได้นะครับ เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน น้องไก่สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว สวัสดีเร็ว